กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการคลายทุกข์ด้วยธรรมะแบบสบายสบายสไตล์พุทธสถานคลายทุกข์ทันใจ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ดำเนินรายการโดยดิฉันดร.ปางธาราไพร นราพงศ์พุทธ จิตอาสาพุทธสถานคลายทุกข์ คลิปนี้ได้เชิญผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดมาเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม และประโยชน์ที่ได้รับเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาชีวิตและยังหาทางออกไม่ได้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแขกรับเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองด้วยนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนคะ
ค่ะ ชื่อนารีนา จ่าพานะคะ
มาจากจังหวัดอะไร
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
พี่สาวของแฟนเขาแนะนำให้ดูยูทูบอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นมีปัญหาอะไรไหมคะ
คือว่าถ้าปัญหาสุขภาพนะคะ
อ่าฮะ
ก็จะมีในเรื่องของ นอนหลับ จะมีการหยุดหายใจช่วงที่นอนหลับค่ะ
แล้วก็
นอนกรนแล้วก็จะหยุดหายใจ
หยุดหายใจต้องใส่เครื่อง CPAP นะ
ค่ะ ต้องใช้เครื่อง CPAP มาประมาณ
เครื่องพ่
8-9 ปีแล้วค่ะ
นอากาศใช่ไหม
พ่นลมค่ะ
พ่นลมนะ แล้วทีนี้
ค่ะ
นอกจากปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างอื่นไหมคะ
ค่ะ จะมีเรื่องของมี
เงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเรื่องของการ ระบบการเงินเนี่ยค่ะ
หามาได้ <coughs>
หามาได้ก็ไม่ มัน
ไม่มีที่เก็บเหรอ
ไม่มีที่เก็บเลยค่ะ <chuckles> ประมาณอย่าง
<laughs> หรือว่าเก็บไม่อยู่
ใช่ค่ะ
เนาะ
มันมีที่จะต้องใช้จ่ายค่ะ
อ่าฮะ แล้วมีปัญหากับพ่อบ้านคุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะกับ
คนละภาษาเลย
ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
สมัยจีบกันภาษาดอกไม้อ่ะ
<chuckles> ประมาณนั้น
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ภาษาเพื่อนๆน่ะนะ อ่ะทีนี้พอมี3ปัญหาเสร็จดูคลิปเสร็จทำไงอ่ะ
อ๋อถ้าดูคลิปเสร็จเนี่ย
คิดอยากมาที่นี่ไหม
ก็คือเพิ่งรู้ค่ะว่า
อ่าฮะ
เราสามารถช่วยลูกได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะช่วยลูกได้ด้วยทีนี้ตัวเองอ่ะเคยมีประวัติว่าท้องแล้วลูกหลุดใช่ไหม
อา ค่ะ ใช่ค่ะ คนที่ 2 ประมาณ 27 ปีแล้วค่ะ
แล้วมีกุมารด้วย
แล้วก็กุมารเพิ่ง เอา พี่ไข่นั่นแหละค่ะ เอามาตอนพี่ไข่ดัง ๆ อะค่ะ
<laughs> เป็นไข่ปลอม
ที่พี่ไข่มาช่วยการค้าที่ไหนได้ค่ะ
ไข่ปลอมไหมเป็นไข่ปลอมไหม
ปลอมอยู่แล้วค่ะ
ปลอมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเรามีลูกหลุดแล้วก็มีพี่ไข่
ค่ะ
นะแล้วฟัง YouTube ของหลวงพ่อก็เลยอยากจะส่งวิญญาณลูกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุมาที่นี่
ค่ะตั้งใจเลย
แต่ไ
ก็คือว่าเรื่องลูกเลยค่ะ
อ้ on CPAP อะไรเนี่ยเครื่องพ่น
ไม่ได้กระทบกระเทือนมาก เพราะว่าเราใช้มานาน
<chuckles> เครื่องพ่นลมนี่ไม่ได้สนใจว่า
ค่ะ ๆเพราะว่าใช้มาหลายปี
มันเป็นปัญหาหลักแต่ว่าสนใจเรื่องจะส่งลูกใช่ไหมก็เลยมานี่พอมาเสร็จทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาที่นี่เหรอคะ
ใช่
ก็ทำตาม เวลา
มาสื่อกรรมก่อนใช่ไหม
อ๋อ มาสื่อกรรมก่อน แล้วก็ถึงวางแผนมาบวชค่ะ
เจออะไรลูกยังอยู่ไหมเจอวิญญาณลูกยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ ลูกยังอยู่
น้องไข่ปลอมยังอยู่ไหม
น้องไข่ปลอมก็อยู่
ยังอยู่ <chuckles> เสร็จแล้วเขาต้องการอะไร เด็กน้อย2คนเนี้ยเขาให้ทำอะไร ให้คุณแม่ทำอะไร
อ๋อ ให้บวช เด็กให้
ถือศีล 8ใช่ไหม
บวชศีล 8 เนี่ย
กี่วัน
เด็ก 15 วัน แล้วน้องไข่ปลอมนี่ 10 วันเป็น
เป็น 25 วัน
25 วัน
ตัดสินใจบวชต่อเลยไหมหรือกลับบ้านกัน
อ๋อ อ๋อ ก็ตอนที่สื่อน่ะ
ก็บวชต่อเลย
ปู่ให้บวชต่อค่ะปู่ไม่ให้แบ่ง
ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ปู่ไม่ให้แบ่ง หมายถึงว่าสื่อเสร็จเนี่ยกลับไปก่อนนะคะ
แล้วตอนนั้นได้เรีย
กลับไปลา
นถามหลวงพ่อไหมว่าไอ้ที่เราหยุดหายใจตอนกลางคืนเนี่ย มันจะต้องทำยังไงหรือเกิดจากอะไร
อ๋อ ไม่ได้ถามรายละเอียดแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวมันเป็นกรรมอย่างอื่น แล้วมันจะ วันมันจะขยาย <chuckles> แล้วเราจะไม่ไหว
<laughs> เหรอคะก็
ก็เลยเอาเรื่องลูกก่อน
เอาไอ้ที่ตั้งใจมาก่อนคือเรื่องลูกใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ไอ้เรื่องความเจ็บป่วยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง
สุขภาพนี่ถ้าใช่ก็มันก็คงจะดีขึ้น ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยมาสื่อใหม่
ค่อยว่ากันใหม่นะ
ก็คิดอย่างเงี้ยนะคะใช่
เอาทีละอย่างไปเนาะ
อา เอาลูกก่อน
ทีนี้พอมาบวชเนี่ยทำอะไรบ้าง
บวชมาที่นี่เลยนะคะ
อะฮะ
ก็ตื่นตั้งแต่ตี 3 อะค่ะ
อะฮะ
แล้วก็มาเตรียมตัวกันเนาะ มาช่วยในเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมากวาดพื้น
กวาดคืนนะ
ด้านหน้า สถานที่ด้านหน้าที่ว่าจะเตรียมเดินจงกรมกัน เพราะว่า
มาบำเพ็ญประโยชน์
มาวันแรกนี่รู้สึกว่า มันจะมีหินมีอะไร
อืม
โดนเท้าเวลาเดิน
ค่ะ
ก็เลยว่า เออ เรามากวาดพื้นให้มันสะอาดคนเดินจงกรมช่วงเช้าก็จะได้ดี
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วก็มีสวดมนต์
ก็จะกวาดแต่เช้าอะค่ะ สวดมนต์ หลวงพ่อนำสวดตอนเช้าตี 4:30 เนาะ
อา อา
แล้วก็ทำสมาธิ
จงกรมแผ่เมตตากรวดน้ำใช่ไหมคะ
อา ค่ะใช่ค่ะ กรวดน้ำ
วันหนึ่งทำประมาณ5ครั้ง
5 ครั้งกรวดน้ำนะคะ
ตอนเช้าก็ฟังเทศน์ด้วยหลวงพ่อแสดงธรรม
ใช่วิเศษมากเลย ที่ดีที่สุด
สุดยอด
ประทับใจที่สุด ก็คือว่าฟังเทศน์หลวงพ่อ น้ำตาซึมทุกวัน
ได้อะไรฟังเทศน์อะ
มันแล้วแต่วันมันชนนะคะ
เหรอคะ
หลวงพ่อก็เหมือนกับเทศน์แล้วมันชนใจเราหลาย ๆ วันนี้จะเจอเรื่องนี้ อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็จะเจอเรื่องนี้
อะฮะ
ซึ่งมันใช่ อะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะประทับใจเสียงท่านไหม
ประทับใจเสียง
สะดุดไหม
ไม่สะดุดนะคะ คือฟังได้ตลอด
แต่เสียงหมายความว่าเสียงท่านน่ะบางคนจะบอกว่าท่านมีเอกลักษณ์ของท่านมีพลังอะนะรู้สึกมีพลังไหมอืมเนาะ
ใช่ๆ ฟัง คือฟังได้ เรียกว่าฟังได้ตลอดตั้งแต่แรก คือเสียงไม่มีคำไหนหลุดได้เลยอะคือสามารถตั้งใจฟังท่านได้
อือฮึ
น้อมใจฟังไปกับสิ่งที่ท่านพูดอะนะ
ได้ประโยชน์เยอะเลย
ได้เยอะมากเลยค่ะ
ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย16วัน
16 วัน <chuckles>
แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะเราไม่ได้มีปัญหาแค่ลูกใช่ไหมแต่ที่สำคัญคือสุขภาพ
ใช่ค่ะ
สุขภาพเป็นไงคะ
ก็คือไม่ว่าหยุดหายใจตอนหลับนี่นะคะ ต้องใช้เครื่อง CPAP
อ๋อหยุดหายใจนอนกรนด้วย
คือใช่ ผลจากการกรนเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้ เกิดภาวะของการหยุดหายใจด้วย
หยุดหายใจชั่วโมงหนึ่งนี่
เคย test ค่ะคุณหมอ test ครั้งแรกที่มารักษาเรื่องของการนอนกรนและหยุดหายใจนะคะ
เคย test
test ครั้งแรก 1 ชั่วโมงนะหยุด 59 ครั้ง
อันตราย
อันตรายมากค่ะ
อันตรายก็คือ Brain Anoxia หมายความว่าสมองขาดออกซิเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะหลับไปเลยไหม
หลับไปเลย
เออ
น่าจะเหมือนที่เขาอะไรนะ ไหล หลับไหลหลับไหลตายประมาณนี้
นอนไหลตายใช่ไหมฮะ ทีนี้คุณหมอทางโรงพยาบาลก็เลยให้ on CPAP ใช่ไหมให้ใส่เครื่อง CPAP
ใช่ค่ะเขารักษาโดยการใช้เครื่อง CPAP
เครื่อง CPAP นี่มันจะเป็นเหมือนเครื่องพ่น
พ่นลมค่ะ
อากาศ พ่นลมนะ
ค่ะ
ให้
ดูดลมมาแล้วก็พ่น
ลิ้นไก่ของเราอ่ะมันเปิดใช่ไหมคะไม่ให้นอนกรนและให้
เปิด <clears throat> ให้มันโล่งค่ะใช่ค่ะ
แอร์มัน flow ดีอ่ะให้แอร์มัน flow ไปที่สมองเราใช่ไหมคะ
ใช่ โฟลว์เข้าไป เข้าสู่ระบบ ปกติของเขาอะ เข้าปอดไป
อ่า
แล้วก็ฟอกเลือดออกมา
อ่าเขาพ่นลมเนาะ
เลี้ยงไป เลี้ยงร่างกายได้
ซึ่งจะต้องใช้เวลาเรานอน
เพราะว่าเราเป็นช่วงเวลานอนเท่านั้น เวลาเราตื่นนี่เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหยุดหายใจ
อืม เครื่องหนึ่งราคาเท่าไหร่
ถ้าตอนนั้นที่ซื้อเนี่ย 20,000 ถึง 100,000 น่ะค่ะแล้วแต่เราจะเลือก
30,000 อ๋อแล้วแต่เครื่องนะ
แล้วแต่เครื่องค่ะ
รู้สึกมันเป็นภาระไหมมันต้องไปหาเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ต้องถือไป
เป็นภาระค่ะ ไปไหนก็ต้องคอยดูต้องพกติดตัว
เป็น buddy เลยอะ <chuckles>
ใช่
ไปเที่ยวก็คงไม่ถูก
หิ้วเป็นกระเป๋าหิ้วขนาดเนี้ยค่ะ
อืม เราเคยคิดไหมว่าเราจะหยุดใช้อะเราอยากจะหยุดใช้อะ
อยากจะหยุดใช้ เคยลองทำดูเหมือนกันค่ะ
อือฮึ
โดยการที่ว่าไม่ใช้มันเนี่ย แบบตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ไหวค่ะอาจารย์ มึนหัว
อืม อืม
ปวดหัวมาก
แต่พอมาบวชที่นี่ก็เอามาด้วย
มึน
<laughs>
ขวดก็เอามาด้วยค่ะ เพราะว่าตอนโทรมาหาแม่วันน่ะ ถามแม่วันเลย "แม่วันคะ มีปลั๊กให้เสียบไหมคะ
อือฮึ
พี่ต้อง แม่ต้องใช้เครื่อง CPAP" แม่วันบอก "โอ๊ย ไม่รู้จักหรอกเครื่องอะไรนั่นน่ะแม่ แม่มาเหอะ มีให้หมดอะไฟ" อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะฮะก็เลยเอามา
ก็เอามาด้วยค่ะ
เออ ทีนี้ก็ใช้ไปกี่วันอะเครื่องมัน
ใช้ได้อยู่
มีปัญหา
3 วันนะคะ ค่ะ ใช่ 3 วัน แล้วทีนี้เครื่องมันเสียค่ะ
มันเสียแล้วเกิดอะไรขึ้น
เครื่องมันเสียไฟมันไม่เข้า ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็เลย
ใจเสียไหมใจเสียไหม
กังวล เสียค่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ใช้เครื่องนี้เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องนอนกรน แล้วเราก็จะมีเสียงดัง แล้วก็ร่างกายเราก็จะขาดออกซิเจน เราก็จะมีอาการทางกายเรา ก็คือปวดหัว ง่วงนอน
อืมอืม
มึน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความดัน เรามีความดันอยู่ด้วยเนาะ
อือฮึ
ก็จะความดันก็จะสูงขึ้นมาได้ อย่างเงี้ย ก็กังวลค่ะ
อืมแต่ทีนี้มันก็ไปไม่ได้อะใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วเราจะอยู่กับสภาวะที่ไม่ได้ใช้ได้ยังไงเราก็เลยไปนึกถึงตอนที่เราเคยไปปฏิบัติธรรมแต่ทีนี้เราก็บอกว่าเราได้สละชีวิตถวายชีวิตแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมล่ะตายก็เป็นตาย
ใช่ พระพุทธเจ้า ใช่ ใช่ค่ะ ตายเป็นตาย แล้วก็มีอาจารย์หลายท่านก็บอกว่า "ไม่มีใครตายในกรรมฐานหรอกนะแม่" อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
เราก็เลยมั่นใจว่ายังไงเราก็ไม่ตายใน กรรมฐานให้กำลังใจตัวเอง
<chuckles> พอเครื่อง CPAP ไม่ทำงานก็ตายเป็นตายใช่ไหมหรือเปล่า
ค่ะ
ด้วยประสบการณ์ที่เคยผ่าน
สำหรับกายเนี่ยน่ะ บอกว่ามอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าแล้วไม่สนใจแล้ว เป็นไงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นห่วงเพื่อนรอบข้างค่ะ
อา <laughs> กลัวเขาจะรู้
เป็นแผลข้าง ๆ ว่า
<chuckles> กลัวเขาจะรำคาญใช่ไหม
เสียงกรน เสียงกรนของเราจะรบกวนเขาไหม แล้วมันก็จะกลายเป็นบาปกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ออกไปก็ไปไม่ได้โอ้ไม่รู้มาอยู่ที่ไหนแล้วก็กฎระเบียบให้ออกไปก็เลยต้องอยู่เลย ทีนี้
ต้องอยู่ค่ะ ก็มาคุยกับพี่เลี้ยงแม่วัน
ตลอดทั้งคืนน่ะเกิดอะไรขึ้น หรือไม่รู้เรื่องเลยหลับ
คือตอนหลับ หลับสบายมากเลยค่ะ
อือฮึ
ไม่มีอาการอะไรเลย ก็ตั้งจิตนะคะ
อืม
อธิษฐานจิตก่อนนอนน่ะค่ะว่า
อือฮึ
บอกปู่เวสค่ะ ดูแลสังขารลูกด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าลูกไม่มีเครื่องจะใส่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะฮะ เออโอเค
อธิษฐานจิตถึงเทพอยู่
พอเราผ่านคืนนั้นไปเราก็ยังมีความกังวลแอบไปถามเพื่อนข้างเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนเย็นมาก็มาถาม
อ๋อได้ยินเสียงอะไรไหม <laughs> เขาตอบว่าไง
<chuckles> คือ เขาถามว่า "อ๋อ ได้ยินค่ะ อ้าว แม่กรนเหรอคะ?" อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อะฮะ
ใช่ค่ะ "อ๋อ เสียงแม่กรนเหรอ อ๋อ แล้วไป ๆ กำลังหาอยู่ว่าเป็นเสียงใคร"
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาการมึนหัวที่แสดงถึง Brain Anoxia ออกซิเจนมันไม่พอมีไหม
อาการไม่มีนะคะ ไม่มีอาการมึนหัวเมา
อืม เหมือนที่เคยเป็นใช่ไหม
เหมือนที่เป็นน่ะไม่มีเลย
โอเค
แต่จะมีจับได้ คือตอนที่เราสวดมนต์จะมีอาการง่วง ง่วงแบบว่าน็อกไปเลยอะ แบบว่าดับไปเลย ดับเครื่องไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืมดับนานไหมดับนาน
แต่ว่า ไม่นานค่ะ ก็อย่างที่บอกอาจารย์ว่ามีสัก 3-4 บรรทัด น็อกไปเลยว่าพอเราตื่นขึ้นมาฟื้นมามัน ตื่นมา อ้าว เอาต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาต่อนะอ้าววันต่อมาล่ะก็ไม่ได้ใส่เพราะเครื่องมันเสียใช่ไหม
ไม่เยอะ ค่ะ ก็วันต่อมาก็มันมีการสวดมนต์หลายรอบเนาะ
อะฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นรอบเช้าเนี่ย รอบตี 4:30 เนี่ย เพราะว่าเราเพิ่งตื่น
<chuckles> เออ
ใช่ไหมคะ
เออ
มันก็จะมีรอบเนี้ยที่มันจะง่วงหน่อย
อะฮะ
แล้วก็พอถัดมามันก็ดีขึ้น
อะฮะ
อาจจะมีรอบอื่นบ้างค่ะอาจจะที่มันยังมีง่วงบ้าง
อะฮะ โอเคๆ
แบบเนี้ยนะ
อะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสัก 3 วันได้ การสวดมนต์ไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีปัญหาเลย
สวดได้แล้ว แต่จะเหลือช่วงการนั่งสมาธิ เริ่มต้นนั่งเนี่ยจะมีง่วงอยู่
แค่นั้นพอตกมาตอนกลางคืนก็ไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ได้ใส่เครื่อง
ตอนหลับนี่สบายมากเลยค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลย
สบาย เออตื่นมาก็ไม่ได้โหยไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนมึนหัว
ไม่ได้โหยไม่เหมือนว่านอนไม่อิ่ม
โอเค
แสบจมูก ปกติมันแบบนอนกรนใช่ไหม แสบคอ
อืม
อย่างเงี้ยนะคะไม่มีเลยค่ะ
อืม กระซิบถามเพื่อนข้างเต็นท์ไหมอะเสียงเบาหรือเสียงยังไงเสียงมันลดลงไหมไอ้นอนกรนน่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าตอนเนี้ยย้ายมานอนดีกับอีกคนหนึ่งแล้วถามเขาอะ
มีใครวิพากษ์วิจารณ์ไหม <chuckles> อ้าวเหรอ
เขาบอกว่า "ผมไม่ได้ยินเสียงแม่เลย " อืม
อือฮึ
เราก็บอก "ไม่ได้ยินด้วยเหรอ โอ๊ย ดีจังเลย" อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
เออ เพราะว่านอนกับน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งไง นอนคนละมุมห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อ้าวเหรอหรือไม่ใช่เขาก็กรน
เขากรนค่ะ
เขาก็กรน
เขาเป็นฟังเสียงแล้วน่าจะเหมือนกันน่ะอารมณ์เดียวกัน
ต่างคนก็ต่างกรน อ้าวเหรอคะ
เขาก็หยุดหายใจ
อะฮะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเรา เรารู้สึกโอเคมากเลย
โอเค
เราดีใจ
ได้16วันยังไม่ครบ25วันเลยนะเนี่ยยังดีเท่านี้เลยกลับไปจะไปใช้ไหมอะ
ยัง ค่ะ คือถ้าเป็นไปได้คือไม่อยากใช้แล้วนะคะ
ราคาตั้งแพง นะเป็นภาระด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอวันที่ให้ครบ 25 อีก
รอดูวันครบ 25 แล้วเดี๋ยวจะบอกผลอีกทีว่า
แต่อันนี้ได้แค่14วันก็ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะ
14 วัน ไม่ต้องใช้แล้ว
นอกจากสุขภาพกายดีขึ้น
แต่ยังกรนอยู่
สภาพใจเป็นไงบ้าง
ใจเหรอคะ
อือฮึ
มันถ้าถามว่าความมาอยู่ที่นี่เนี่ยครั้งแรกที่มาเห็นเนี่ย
อืม
กังวลมากเลยนะคะว่ามันทั้งร้อนแล้วคนก็เยอะที่อยู่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่จริงๆแล้วร่มเย็น
นอนเต็นท์ อืม น้ำเย็นนะ
ร่มเย็นอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องเรียกกันเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
โดยเฉพาะหลวงพ่อนะเมตตาสูงใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วก็ เป็นบุญจริงๆค่ะที่มาเจอหลวงเป็นบุญมาก
อืมมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
อืมอยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหา
อะฮะ
ในเรื่องทุกเรื่องเนาะทั้งสุขภาพเรื่องการเงินอะไรงี้นะคะ
อืม การงานชีวิตครอบครัวทั้งหมดแหละเนาะ
การงาน ก็ลองมาลองดูยูทูบก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาดูให้กระจ่างเป็นมีแค่ตัวอย่างให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
อะฮะ อะฮะ
เออแล้วก็ เปิดใจที่จะทำนะ
อือฮึ
หลายๆคนน่ะจะมีปัญหาเรื่องแท้งอยู่แล้วนะคะเพราะบางครั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเปิดใจฟังเปิดใจดูแล้วก็ สงสารเขาค่ะ
เชื่อไหมว่าสิ่งนี้มีจริงเพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยอะ
อ๋อเชื่อค่ะ
เชื่อนะเพราะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อ
เชื่อมาก <chuckles>
<chuckles>
เชื่ออยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
ค่ะเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเชื่อในสิ่งที่ท่านบอกเพราะว่ามันคือความจริง
อา ค่ะ อา ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณนฤนาถอย่างสูงนะคะที่เมตตามาเป็นแขกรับเชิญนะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทางธรรมนะคะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้นะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมฟังเรื่องเล่าของคุณนฤนาถนะ ซึ่งหลายคนก็ อาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอนะคะขนาดใส่เครื่อง CPAP นะมันเป็นเครื่องมือของแพทย์แผนปัจจุบันน่ะนะคะ เขาจะพ่นลมนะพ่นลมให้ผู้ป่วยนะคะในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยนอนกรนเสียงดังมากหรือว่า หยุดหายใจเวลานอนนะคะซึ่งถ้าหยุดหายใจนานเนี่ยมันก็จะทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่พอนะมันก็จะเกิดผลเสียตามมาเยอะแยะเลยนะคะนะ แต่ทีนี้ เรามาวิเคราะห์นะในเรื่องของปัญหาสุขภาพของคุณนฤนาถเพราะว่า ถ้าเราเลือกวิธีการดูแลสุขภาพไม่ถูกนะคะ มันจะนำไปสู่ปัญหาอื่นเยอะแยะเลยนะคะนะ ก็เคยนำเรียนท่านผู้ชมในคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะคะว่าการแพทย์น่ะมันมีหลายวิธีนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้หรือผสมผสานกันได้นะคะ อย่างของคุณนฤนาถเนี่ย นะในเบื้องต้นที่เขามีปัญหาสุขภาพก็คือเขานอนกรนนะ คือฝาปิดกล่องเสียงอ่ะ มันปิดนะมันทีนี้มันก็จะส่งผลทำให้ออกซิเจนน่ะไปเลี้ยงสมองไม่พอนะ ถ้า ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยมันจะมีผลเสียตามมามากนะเช่นมึนหัวอย่างนี้นะ หรือถ้ามันนานมากเนี่ยมันก็จะหลับไปเลยนะคะเพราะว่าสมองเนี่ยมันทำงานไม่ได้เนาะ และจำเป็นจะต้องใช้เครื่อง CPAP เนี่ยเครื่องพ่นลมอ่ะติดตัว ตลอดเวลาเลยนะคะโดยเฉพาะตอนนอนน่ะนะไปที่ไหนก็ต้องพกไปด้วยนะราคาก็แพงด้วยนะคะและที่สำคัญมันเหมือนกับว่า มันเป็นภาระ มันไม่มีความสุขในการที่จะเดินทางไปไหนนะคะนะแต่ทีนี้ อาจจะเป็นเพราะบุญนะเพราะว่าคุณนฤนาถเนี่ยพื้นฐานเขาจะเป็นคนปฏิบัติธรรมนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุเนี่ยทำให้เขาได้มาเจอที่นี่นะคะมาที่พุทธสถานคลายทุกข์นะคะแต่เขาก็ไม่คิดว่า สิ่งที่มาเนี่ย มันจะช่วยให้เขาหยุด ใช้เครื่อง CPAP นี้ได้นะคะ นะทีนี้พอมาสื่อกรรมก็พบวิญญาณของเด็ก หนึ่งและก็กุมารหนึ่งนะถ้าอธิบายตามหลักของหลวงพ่อก็บอกว่า ถ้ามีเด็ก วิญญาณของเด็กหรือกุมารเนี่ยมันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดปัญหาต่างๆเยอะแยะเลยนะคะนะก็เลย ต้อง ให้เด็กเนี่ยไปเกิดก่อนนะคะ แต่เรื่องของหยุดใช้ CPAP เนี่ย ก็ไม่คิดว่ามันจะหยุดได้นะแต่มันก็มีเหตุนะคะก็คือ เครื่องมันเสีย นะเครื่องมันเสียเสร็จแล้วเราปฏิบัติธรรมอ่ะ มันก็ออกไปไหนไม่สะดวกด้วยใช่ไหมล่ะแล้วก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนเอาที่ไหนใช่ไหม ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยอ่ะนะคะก็ใช้หลักของ ธรรมะนะในการ ถวายชีวิตนะแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะให้กำลังใจตัวเองนะคะแต่ ในวันที่เครื่องเขาเสียเนี่ย เขาก็ปฏิบัติธรรมมาได้เกือบอาทิตย์เลยนะ ครึ่งอาทิตย์อะนะคะ เสร็จแล้วในแต่ละวันเนี่ยที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะได้ฟังธรรมหรือได้ทำบุญไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันถูกจัดการไปนะคะนั่นก็คือ เลิกใช้เครื่องได้เลยนะคะในขณะที่อยู่ที่นี่นะแต่ว่าตอนออกไปเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าคุณนารินาถจะตัดสินใจยังไงนะคะ ก็นับได้รวม14วันอะนะตั้งแต่เลิกใช้เครื่องมือไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าดีใจมากนะคะแล้วก็แอบถาม เพื่อนข้างๆเต็นท์เขาก็บอกว่าเสียงกรนลดลงเนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนฤนาถนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะส่วนดีเขาก็มี ซึ่งมันเป็นการแพทย์ที่มาจากฝรั่งไม่ใช่มาจากโลกตะวันตกนะคะไม่ใช่ของการแพทย์แผนไทย แต่เขาเข้ามามีอำนาจในประเทศไทยมากเนี่ยคือสมัยสงคราม ของรัชกาลที่5นะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอาการแพทย์ของเขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะ แต่ด้วยความที่ว่า คนไทยมีของดีอยู่แล้วอ่ะเขาจะขับออกไปเลยเขาจะมากับกลุ่มมิชชันนารี แต่พอถึงรัชกาลที่5เนี่ยมันเกิดสงครามไง ช่วงนั้นประเทศไทยก็เสียพื้นที่หลายจังหวัดอ่ะให้ฝรั่งเศสให้อังกฤษเสียประเทศลาวให้ฝรั่งเศสไปอะไรพวกนั้นนะคะ ทีนี้ รัชกาลที่5ก็เลยบอกไม่ยอมเสียหมด ก็เลยเสียบางส่วนแต่ในที่เรายอมเสียแผ่นดินบางส่วนเนี่ยเขาก็เอาวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเข้ามานะ มันเหมือนเรา จำยอมที่จะยอมรับเขาอะไม่งั้นเราก็ต้องเสียมากกว่านี้นะ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่เขาเอาเข้ามาก็คือการแพทย์แผนปัจจุบัน นะคะมันก็มีการทำลายการแพทย์แผนไทยนะฉีกตำราแพทย์แผนไทย จับหมอไทยมั่งโน่นนี่นั่น แต่แล้วหมอไทยหมอแผนไทยนี่ก็ อยู่แบบหลบๆซ่อนๆตำราก็ถูกซ่อนนะคะ นะมันเลยทำให้การแพทย์แผนไทยของเรามันหายไปแล้วมันมาตายสนิทก็คือสมัยรัชกาลที่6นะ แต่เพิ่งมาฟื้นก็คือรัชกาลที่9การแพทย์แผนไทยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากสักเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าถูกทำลายมานานไงนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการแพทย์แต่ละอย่างมันก็มีประโยชน์ของมันน่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะคะอย่างในกรณีที่หายใจไม่สะดวกอ่ะ มันจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนก็ต้องใช้ไปก่อนนะ แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆน่ะ มันก็ไม่มีวิธีการรักษาเนี่ย วิธีการรักษาหายด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนวิธีการดูนะอาจจะมาเลือกใช้การแพทย์พื้นบ้าน หรือการแพทย์ตามลัทธิหรือศาสนานะดังที่คุณนฤนาถเนี่ยได้มาปฏิบัติที่นี่นะ เพราะฉะนั้นคิดว่าในสังคมไทยตอนนี้โรคไอ้ที่ ทำให้การนอนตอนกลางคืนมันมีปัญหาก็คือหยุดหายใจตอนนอนตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นเรื่องอันตรายมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นภาระ ค่าเครื่องมือตัวนี้ก็ 30,000 แล้วบางเครื่องก็เป็นแสนแล้วนะคะ นะถ้าใครยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะคะ ถ้าอยากจะหาทางออกก็ลอง เอาเคสตัวอย่างของคุณนฤนาถนี่แหละไปพิจารณานะ เผื่อมันจะมีอะไรดีๆขึ้นสำหรับชีวิตเราบ้างนะคะ และที่มากกว่านั้นน่ะเรามาปฏิบัติธรรมที่นี่น่ะ มันไม่ได้แค่ไอ้สุขภาพอะ เราได้ธรรมะกลับไปด้วยนะ เคยนำเรียนหลายคลิปแล้วว่ามีธรรมะอยู่ที่ไหนเราก็ปลอดภัยนะคะนะ ทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามชมคลิป ของพุทธสถานคลายทุกข์มาโดยตลอด ถ้าชอบก็กดแชร์นะ กด Subscribe นะให้กำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ